เดี๋ยวไปพูดคุยกับทางคุณสุวัฒน์นะครับ สวัสดีครับ คุณสุวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุวัฒน์ผมอาจจะขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองขยักละกัน
ครับผม
ขยักแรกดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยก่อนนะฮะ และขยักที่สองค่อยเจาะลึกลงไปในกลุ่มพลังงาน เอาทิศทางการเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้ายปีนี้ฮะมองแนวโน้มจะเป็นเช่นไรก่อน
เอ่อผมมองอย่างว่าเซ็ตนะครับถ้าหลุดถ้าถ้าแย่ๆหน่อยละกัน downside ผมมองไม่ไม่น่าหลุดที่หนึ่งห้าแปดศูนย์
ครับ
อืม
ส่วนความเป็นไปได้นะครับน่าจะแกว่งขึ้นแกว่งขึ้นหรือว่า sideway ขึ้นนะครับ
ครับ
ไประดับประมาณหนึ่งหกห้าศูนย์ถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้คือปลายปีเลยอันนี้เราพอสามเดือนครอบลงไปเลยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เซ็ตไปได้ขนาดนั้นผมว่าจะมีแรงขับเคลื่อนสามกลุ่มใหญ่ กลุ่มที่หนึ่งแน่นอนคือพลังงานซึ่งที่ผมดูแลโดยตรงเนี่ยก็จะรวมๆกันแล้วเนี่ยราวๆสักหนึ่งในสามของตลาด
อือฮึ อืม
นะก็ถือว่าเยอะนะครับ
ครับ
ถือว่าเยอะอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปิดเมืองเอาภาษาภาษาเราง่ายๆก็คือจะเป็น
อา อือฮึ
เรื่องของการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของกลุ่ม infrastructure ที่ได้รับผลกระทบ
อือฮึ
จากเรื่องของการปิดเมือง
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือจะเป็นตอนเมืองโทเวที่ผมยกตัวอย่าง
อือฮึครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ราวๆหนึ่งในสี่ของตลาด
อืม
ถ้ารวมกันก็
อืม
ตอนนี้
เกินครึ่งเลยนะครับ
อาใช่
ครับห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละอืม
อ่าใช่ไหมครับแล้วกลุ่มสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะพูดลงในมุมของ
ครับ
infrastructure
อืม
หมายความว่าการลงทุนนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูตัวเลขนะครับ จี ดี พี ซึ่งอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างครึ่งแรกอาจจะดีครึ่งหลังเนี่ยหลายๆคนมองว่าไม่ดี
อืม
อืม
แต่คราวนี้ถ้าดูไส้มันนะครับสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะเดือนล่าสุดเนี่ยเรามีการนำเข้ามากกว่าการส่งออกไม่ไม่ใช่ส่งออกติดลบนะฮะแต่ส่งออกโตน้อยกว่าการนำเข้า
อืม
ครับ
อืม
เหตุผลเพราะเราไปดูไส้กันจริงๆก็จะเห็นว่าการนำเข้าเนี่ยเรานำเข้าสินค้าที่เราเรียกว่า capital goods
อือฮึ
นะครับก็คือสินค้าที่เอามาลงทุนต่อสร้างต่อยอดนะฮะ
อื ม
แล้วก็เรื่องของการนำเข้าพลังงาน
ครับ อืม
สองอย่างนะที่ที่ที่เป็นตัวหลักหมายความว่าการนำเข้าที่เยอะเนี่ยเป็นการนำเข้าเพื่อต่อยอด
ครับ อืม
ไม่ใช่การนำเข้าเพื่อใช้หมดแล้วก็จบไป
ครับ
อืม
นะสิ่งนี้น่าสนใจว่าปกติแล้วเนี่ยถ้า capital goods ขึ้นเนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือนข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ
เราจะเห็นผลตรงนั้นนะครับ
อือฮึ
ประกอบกับนะครับอย่างที่เราทราบกันว่ารัฐบาลเพิ่มซีลิ่งของการกู้ใช่ไหมครับ
อืม
จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อือฮึ
คราวนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็จะกู้ได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่ค้างไว้ไม่ว่าจะเป็นเงิน budget เดิมนะครับงบประมาณเดิมที่ยังเบิกไม่หมดอีกประมาณสามแสนล้านแล้วก็จะมีงบประมาณใหม่ที่คาดว่าจะเข้ามาเพราะว่าเดือนสิบขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ครับ
ของรัฐบาลดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าธีมที่สามก็คือเรื่องของการลงทุนของรัฐบาลและของเอกชนร่วมกัน
อือฮึ
อืม
อืม
จริงๆแล้วผมเรียนว่าเอกชนจะมากกว่ารัฐบาลนะครับ
ครับ
ถ้าเราลองสังเกตตอนนี้กลุ่มก่อสร้างนะครับ
อือฮึ
ก็ โดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยนิคม
ครับ
อืม
นะก็โดดเด่นขึ้นมา
อืม
อันเนี้ยเป็นตัวบอกเราได้ว่าตอนนี้จะมีซีรีส์ของการที่หุ้นเนี่ย
อืม
outperform ติดต่อเนื่องกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก่อสร้างมากลุ่มนิคมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับวัสดุ
อืม
ครับ
ก่อสร้างต่างๆเพื่อผมเพราะฉะนั้นนักลงทุนหลายๆคนถ้ามองมองหาสิ่งนี้ผมคิดว่าไตรมาสที่สี่เซ็ตน่าจะค่อยๆขยับขึ้นไป
อืม
แต่ว่าการลงทุน
อืม
อืม
เนี่ยต้องเรียนว่ามันมีการหมุนเวียน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราธีมที่ผมมองก็คือสามธีมใหญ่ครับผม
ครับ
อืมนะครับครับ
อ๋อแหมสามธีมใหญ่นี่ก็ปาเข้าไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งตลาดแล้วนะฮะคุณสุวัฒน์ครับ ทีนี้เอ่อเรียนถามในเชิงของ flow บ้างฮะที่
ครับ
อือฮึ
มันจะมีผลต่อแรงซื้อแรงขายเนี่ยเอ่อถ้าจำได้ครั้งก่อนหน้านี้ที่เคยสนทนากับคุณสุวัฒน์คุณสุวัฒน์ได้ให้ไอเดียหนึ่งไว้น่าสนใจครับว่าการที่บาทอ่อนเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะสร้างแรงจูงใจให้ฝรั่งซื้อหุ้นก็ได้เพราะเขาเข้ามาแล้วดอลลาร์มันแลกบาทได้มากขึ้นเอ่อสถานการณ์มาถึงปัจจุบันนี้ฮะแนวโน้มของ flow มันจะกลับมาจริงๆจังๆแล้วหรือยังหรือยังต้องใช้เวลามากกว่านี้
ผมเชื่อว่ากลับมาแบบจริงจัง ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีนะครับว่า
อืม
ครับ
flow เนี่ยเน็ตแล้วติดลบนะฮะไม่ใช่บวก
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วเพิ่งเพิ่งมาบวกอยู่ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนครั้งที่ผ่านมานี่เอง แต่จริงๆก็มีบวกบวกลบลบบ้าง
ฮะ
อะฮะ
แต่ว่าบวกแบบจริงจังต่อเนื่องเนี่ยก็คือประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน
อ่า
แต่ก่อนหน้านั้นนี่ลบมาตลอดเลย
อ๋อ
เหตุผลเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่มีความชัดเจนของของประเทศไทยหรือของโลก
อือฮึ
ว่าตกลงแล้วเรื่องโควิดจะไปกันยังไงต่อ แล้วประเทศไทยก็ล้าหลังพอสมควรในเรื่องของการฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะแล้วก็การเปิดประเทศเอง
อืม
การ
ครับ
ท่องเที่ยวเองก็ไม่ได้ฟื้นตัวได้อย่างที่คาด เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติก็จะลังเลมากเลยที่จะเข้ามา แต่ตอนนี้เรามองจากวันนี้ขึ้นไปนะครับ
อืม
ข้อแรกเลยเนี่ย ถ้าเราไปข้างนอกเราจะเห็นนะครับว่า
อือฮึ
โอ้เรียกว่ารถติดเหมือนเดิมเลยผมว่าสิ่งที่ผมคิดว่าคล้ายๆไม่เหมือนเดิมคืออะไรรู้ไหมครับ
อืม
อือฮึ
คนใส่หน้ากาก
อืมอือๆๆ
อืม
แต่จริงๆพอไปห้างไปอะไรรถติดหมดอะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปข้างนอกมา โอ้โห ติดมากครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
อือฮึ
กลับมาใกล้ปกติ นะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวแน่นอนอาจจะมาช้า แต่ก็ค่อยๆมา หรือว่าเรามีก็เรียกว่ามีแสงปลายอุโมงค์แล้ว
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นการตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าหุ้นท่องเที่ยวอย่าง เอ โอ ที มา outperform ขึ้นมา ยก
อืม
ครับ
ตัวอย่างนะครับ หลายๆตัวเนี่ยก็จะเริ่มมา เพราะฉะนั้นกลับสรุปอย่างนี้แล้วกันครับว่าผมว่า flow เนี่ยจะเข้ามาต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยนะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเก็บเก็บหุ้น
อืม
อืม
นะไม่ใช่ช่วงเก็บเกี่ยวนะครับเพราะยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะ
ครับ อื
เก็บเก็บหุ้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่ว่าจะเป็นต่างชาติ
ม
อือฮึ
แน่นอนนำโดยต่างชาติ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยแปดเก้าเดือนที่ผ่านมาขายมากกว่าซื้อ
อือฮึ อืม
แล้วแล้วก็สิ่งที่ผมพูดเพราะว่าถ้ามองจาก
อืม
ภาพใหญ่แล้วกันการท่องเที่ยวเริ่มจะกลับมา
อืม
ประเทศเริ่มเปิดแล้วแล้วก็รัฐบาลเริ่มที่จะลงทุน
อืม
พร้อมภาคเอกชนที่เมื่อกี้ผมผมพูดไป
อือฮึ
แล้วก็การส่งออกที่ตัวเลขนะเดือนที่แล้วมันมันมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมครับ
อืม
อือฮึ
แต่จริงๆอย่างที่ผมเรียนไงฮะว่าการส่งออกเนี่ยมันยังดีอยู่นะฮะแต่ว่าการนำเข้ากลับเยอะกว่าการส่งออกเท่านั้นเอง เราเรียกว่า net export มันก็เลยดูด้อยแต่อย่างที่ผมเรียนไงถ้านำเข้าเป็นสินค้าที่เอามาต่อยอดเนี่ยก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าการส่งออกจะกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
อือฮึ
ผมคิดว่ามันจะสังเกตว่าในเชิง จี ดี พี เนี่ยการส่งออกดีการใช้ในประเทศดีขึ้นรัฐบาลใช้เงินมากขึ้นนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวค่อยๆขยับตัวขึ้นมาฟื้นตัว
อือฮึ ครับ
อืม
ภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้นะครับเอ่อเราเรียก current account นะฮะจริงๆที่บาทอ่อนบาทแข็งเนี่ยมันเกี่ยวกับ
ครับ
current account ถูกไหมครับเงินเข้าเงินออกเอาว่างั้นกันเถอะฮะ
อืม
อือฮึอืม
ตอนตอนเดือนล่าสุดมันติดลบ
ครับครับ
ติดลบแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาบวกภายในเดือนสองเดือนนี้แหละแล้วหลังจากนั้นไปเนี่ยบาทก็จะส่งส่งสักสามสอง
อืม
สามเอ็ด สามสามอยู่แถวๆนี้ครับ
อือฮึ
หมายความว่ามีเสถียรภาพมากขึ้นดังนั้นบทสรุปก็คือว่า
อืม
ครับ
ต่างชาติเองเนี่ยถ้าเขาเห็นภาพนี้เนี่ยผมว่าเขากล้าที่จะเข้ามาเพราะว่าการลงทุนในหุ้นของเราเนี่ยนอกจากบาทที่เขาอาจจะได้
อือฮึ
upside บางส่วนแต่จริงๆแล้วอ่ะ capital gain จะเยอะกว่านะครับจะเยอะกว่า
อ๋อฮะฮะ
อืม
แล้วก็ผมว่าถ้าเราไปดูตั้งแต่ต้นปีนะ
ครับ
เซ็ตเนี่ย underperform เกือบทุกตลาดในภูมิภาคเลยใช้คำว่า
อืม
อืม
เกือบทุกตลาดเลยนะครับเพราะว่าเราเราเราเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกและนะครับและก็เรื่องของการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการเปิดเมืองอย่างจริงจังเนี่ยต่างชาติก็จะมองเราค่อนข้างด้อยกว่า
อืม
ครับ
คนอื่นครับ
อืม อ๋อครับแหมพูดถึง
อืม
Fund Flow นะครับดูแล้วหุ้นที่เป็นเรดาร์ของต่างชาติอะดูแล้วจะเป็นกลุ่มไหนเซตไหนบ้างครับ
อันแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเปิดเมือง
ท่องเที่ยว
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองอย่างนี้ครับว่าเราต้องมองจากข้างนอกเข้ามาอย่ามองจากคนไทยออกไปนะครับ
อืม อือฮึ
ถ้ามองข้างนอกเข้ามาเราจะเห็นว่าเมืองไทยโดดเด่นอะไรครับในเชิงตลาดทุน หรือว่าในเชิงของประเทศหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า
ครับ
hospitality ไงครับ
อ
ก็ไม่ว่าจะเป็
อืม
ืม
นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับการท่องเที่ยวเหล่านี้เราโดดเด่นนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ
อือฮึ อือฮึ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เป็นของ transport เพราะว่ากลุ่ม transport ไม่ว่าจะเป็นการบินสนามบินนะครับหรือดอนเมืองโทเวหรือ
อืม ครับ
บี ที เอส บี อี เอ็ม เหล่านี้
อือฮึ
ก็ก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบมากจากเรื่องของโควิดใช่ไหมฮะอัน
อืม
อืม
นี้ก็เป็นกลุ่มที่สอง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นต่างชาติจะมองกลุ่มที่สามนะครับก็จะเป็น แบงก์จริงๆแบงก์เนี่ยเล่นมารอบใหญ่รอบหนึ่งละ
อือฮึ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเล่นอีกรอบหนึ่งอาจจะสักสองสาม
ครับ
เดือนหรืออาจจะเป็นปลายปี
อ๋อ
ช่วงนี้ผมอย่างนี้แล้วกันว่า
อือฮึ
ถ้าถ้าสามเดือนผมแบ่งให้ให้อย่างนี้แล้วกันนะครับเดือนนี้เราเล่นพลังงาน
ครับ อือฮึ
commodity
อืม
นะฮะเดือนหน้าเราเล่นเปิดเมือง
อืม
นะครับเดือนต่อ
อ๋อ
อืม
ไปเนี่ยเราจะมาเล่นกลุ่มแบงก์กับกลุ่มก่อสร้างเนี่ยก็จะอยู่ก็จะเล่นไปได้ทั้งสามเดือนเลยถ้าถ้า
อือฮึ
ครับ
ธีมจะออกมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่างชาติเข้ามาเนี่ยแน่ๆฮะเขาก็ต้องมาซื้อพวกเปิดเมืองก่อนนะฮะแล้วก็
ครับ
อืม
มามามาตามด้วย infra infrastructure
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัว commodity ที่วันนี้เป็นเรื่อง hot issue กันเนี่ย
อือฮึ
ผมก็เชื่อว่าเขาก็ซื้อบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วในภูมิภาคเนี่ย
อือฮึ
ถือว่าต้องเรียกว่าหุ้นโรงกลั่นหุ้นพลังงานเราเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้แข็งแรงหรือโดดเด่นกว่าในจีน หรือใน
อืม
อืม
ไต้หวัน หรือในเกาหลี
อืม
หรือหรือแม้แต่ญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ต่างชาติจะเทไปทางนู้นมากกว่า
อืมครับครับ
ครับครับโอเคเดี๋ยว
แต่ว่าเราเราเราใส่มันนิดเดียวเราก็ขึ้นแล้วนะครับเพราะตลาดเราเล็ก
อืมอืม
<laughs>
ตลาดเราเล็ก
อืม
ฮะฮะทีนี้โดยสรุปก็คือถ้ามองมุมของฝรั่งเนี่ยก็ถ้าเทียบกับภาคเกษตรกรรมช่วงนี้คือกำลังถางหญ้าพรวนดินกันอยู่ว่าง่ายๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะมีลงกล้ากันครั้งใหญ่
ครับ ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นหลายๆนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเอ่อบางบางทีเดี๋ยวนี้คือเหมือนกลายเป็นว่ากล้าๆกลัวๆถูกไหมครับ
อืม
เข้าเข้าออกออกเนี่ยซึ่ง
<chuckles>
อืม
ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาตลาดมันผันผวนจริงๆ
ครับ
อืมอืม
อย่างเช่นถ้าใคร long future short future เนี่ยผมว่าเหนื่อยนะ
อืม
อ๋อ
ยากครับยากเพราะว่าแบบวันๆเปลี่ยนกันเยอะมาก
ครับ
แต่ผมจะให้ไอเดียอย่างนี้นะครับ อย่างตอนผมเองเนี่ยผมก็ push หุ้นอย่างตัวบ้านปูมาตลอดเลย สิ่งที่ที่ผมบอกมาตลอดเลยก็คือ
อืม
ผมก็ทำการบ้านมาเยอะแล้วผมก็พูดมาตลอดว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งนั้น วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น
อืม
คือผมผมเอาไอเดียนี้มาพูดเพราะว่าการการศึกษาแล้วเราศึกษาให้ดีนะครับ
อืม
จริงๆข้อมูลเรามีมากมาย หรือแม้แต่นักวิเคราะห์หลายๆท่านก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราใช้ข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นเนี่ยแล้วเราสามารถเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดสินค้าตัวนี้อย่าง commodity อย่างถ่านเนี่ยรอบที่แล้วขึ้นอาทิตย์เดียวลงเลย
อืม
อืม
ติดทุกคนก็ติดดอยกันหมดเลยกลัวเลยครับตอนนี้เลยไม่กล้าไปเที่ยวดอยกันเลยตอนนี้
อืม อะฮะ
นะครับ แต่ตอนนี้
<laughs>
ผมก็เลยเรียนว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าถ่านหินรอบนี้
อะฮะ ครับ
ยืนอีกนาน
อื
อืม
ม
อ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คนคนให้กู้ก็ไม่มี
อืม
ครับ
คนผลิตก็ไม่ค่อยมี เพิ่มผลิตก็ไม่ได้
อา
เพราะทุกคนก็จะพยายามจะหนี แต่กลายเป็นว่าคุณหนีไปมากๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังต้องใช้อยู่ดีถูกไหมครับ เพราะ
อืม
อืม
ว่าว่าเอิญนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโลกผันผวนมากน้ำก็ท่วมแต่ลมไม่มีนะครับ ช่วงนี้เนี่ยใครใช้ wind farm เนี่ย พลังงาน wind farm นี่หายไปเลยนะฮะ
อ๋อ
อืม อือๆๆๆ
มันก็เลยเป็นประเด็นไงครับไม่ว่าจะที่จีนหรือที่ยุโรปนะฮะเป็นหมด
ครับ
อืม
เหมือนกันหมดเลย นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าพอไฟไฟไฟที่ renewable หายไป เขาก็ต้องไปเอาที่อื่นมาชดเชยถูกไหมครับ
ครับ
อืมอืม
แต่ปรากฏว่าแก๊สก็แพงอีกอ่ะพอแก๊สแพงอ่ะก็ต้องไปถ่านก็ไล่กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มัน
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นลูกโซ่ไปครับผมเพราะฉะนั้นสุดท้ายผมสรุปว่า
ครับครับ
เอ่อ quarter นี้เป็น quarter ที่ ถ้าทั้งปีเนี่ยท่าน
อือฮึ
ท่านไม่ได้เล่นหรือไม่ได้ลงทุน
อือฮึ
แล้วเอ่อหรือว่าลงทุนแล้วเนี่ยผิดพลาดไป ผมคิดว่าการแก้มือ quarter นี้แหละ
อืม
ดีที่สุดแล้วครับ
อืม
อืมแก้มือ quarter นี้ดีที่สุด
อะฮะ
นะฮะอันนี้ก็สรุปแบบฟันธงเอาไว้เช่นนี้